ครับก็มาชมกันนะครับพี่น้องครับ ครับแนะนำตัวนะครับ
ครับผม ต่อเขาใหญ่ครับนิรณีฟาร์มเขาใหญ่
ครับ
ครับ
อันนี้เพิ่นเป็นสายใดครับ
ตัวนี้ก็ชื่อเก้าล้านนะครับเป็นลูกของ ปังแปดริ้ว เป็นหลานของทองสุก
ครับ
นะครับหรือจะเปียวใหญ่ นะครับแม่ก็จะเป็นแม่แหม่มของลุงวง
ครับ
ชลบุรีนะครับแม่แหม่มก็จะเป็นเบอร์ใหญ่ของสายชลบุรี
ครับ
นะครับตัวนี้อายุห้าปีหน่อยๆห้าปีสี่เดือน
ความสูงเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบสี่นะ
ครับร้อยเจ็ดสิบสี่
อ่า
อันนี้ก็โดดเด่นเรื่องอัตลักษณ์
อัตลักษณ์
อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนสามอ่องนะครับแล้วก็วงเขาสวย
ใหญ่นะ ครับใหญ่นะเนาะ
ตกคันช้อนครับ
ใหญ่เขาคันซ้อนครับมีตาแต้มแต้มจ้ำชัดเจนครับโอ้ใหญ่ครับ
แมนครับ
ใหญ่ลำตัวใหญ่หนาครับพี่น้อง
มีความยาว
ใหญ่หนาครับ อ่ามีน้ำเชื่อเพิ่นอยู่บ่ครับ
น้ำเชื่อมีอยู่ครับก็ชุดละห้าพันครับ
ชุดละห้าพันเนาะ
ครับสิบสองหลอดชุดห้าพันครับ
แข้งขาครับ
ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เปิดให้พี่น้องผสมจริง
ครับ
นะครับผสมจริงก็ห้าพัน
ผสมจริงห้าพันเนาะ
ไปกลับ ครับ
ครับ
รับประกันสามครั้งไปผสมได้เลย
ครับ
เดี๋ยวจะเปิดเร็วๆนี้ครับ
ครับ มื้อนี้เอามาโชว์บ่ครับ
มื่อนี้เอามาโชว์ครับมาโชว์
ครับโอ้ลำตัวใหญ่ครับพี่น้องแข้งขาใหญ่หนาครับ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวนะครับ
ครับก็ผมไอซ์นะครับมาจากบิ๊กไอซ์ฟาร์มควายไทยครับจังหวัดพิษณุโลกครับ
อ่า ห้องควายมาจากตัวครับ
วันนี้เอามาตัวเดียวครับพอดีเอามาช่วยงานเขาครับ
มาตัวเดียว
ก็ตัวนี้ก็คือ เพชรลำโขงนะครับ
เพชรลำโขงเนาะครับ
ครับ เพชรลำโขงก็ปัจจุบันอายุสามปีสี่เดือนครับสี่เดือนพอดีครับ
ครับ ครับ
ก็ ส่วนสูงตอนนี้ก็ประมาณร้อยเจ็ดสิบครับ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้ไปอยู่อยู่ไสครับผม
ตอนนี้อยู่ย้ายแต่ก่อนอยู่ บึงกาฬครับอยู่กับ เสียตั้มครับอยู่บึงโขงหลงครับ
ตัวนี้
อยู่จากลังกาฟาร์มควายงามครับ
ครับ
คือถึงแม้จะบรรยากาศก็ช่วงเย็นพี่น้องก็ยังถือว่าเหนียวแน่นอยู่นะครับ
ก็ เพิ่งย้ายมาอยู่บิ๊กไอฟาร์มได้ประมาณ
ยังให้ความสนใจในการ
ประมาณเกือบสิบเดือนแล้วครับ
ครับ
จัดการประกวดควายช้าง
ย้ายมาค่าตัวเจ็ดล้านบาทครับ
พัฒนาแม่
เจ็ดล้านเนาะตัวนี้เนาะ
บ้านขามประกวด
ครับครับใช่ครับ
เพชรลำโขง
ผลผลิต
ใช่ครับเพชรลำโขงครับ
ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ
เพชรลำโขง
ครับ ตอน
พ่อพ่อเขาชื่อ
ถึงแม้สนามประกวดควายจะเริ่ม
พ่อเขาเป็น
น้อยลงนิดหนึ่งครับผม
ปังแปดริ้วครับปังแปดริ้วก็เป็นลูกทองสุกครับ
ช่วงเดือน
ครับ
ตัวนี้ก็คือเป็นหลานชั้นหลานทองสุกครับ
มกรากุมภา แน่นเอียดแน่นอน
ส่วนแม่ก็เป็นสายเพชรอุดรนะครับ
มาแล้วครับ
ครับเพชรอุดร
สิบตัวสุดท้ายนะครับที่ได้ไปต่อนะครับหมายเลข
ลำตัวใหญ่นะ ลำตัวใหญ่
ครับก็จะได้
ยี่สิบสอง
ได้โครงสร้างครับจากทางสายพ่อครับ
หมายเลขสิบเอ็ด
ส่วน
หมายเลขสิบสอง
ส่วนกล้ามเนื้อก็ได้จากทางสายเพชรอุดรสายแมนครับ
หมายเลขสิบเก้า หมายเลขยี่สิบสาม
ลำตัวใหญ่ครับ
ครับ
หมายเลขยี่สิบแปด
ผสมตัวอยู่บ่ครับ
หมายเลขเก้า
ไม่ได้ผสมเลยครับมีแต่น้ำเชื้อครับ
หมายเลขยี่สิบเก้า
มีแต่น้ำเชื้อเนาะ
ครับน้ำเชื้อก็
หมายเลขยี่สิบห้า
อยู่ที่ หลอดละ
และหมายเลขยี่สิบนะครับที่ได้ไปต่อนะครับ
ห้าร้อยบาทครับ ชุดชุดหนึ่งสิบสองหลอดก็ห้าพันบาทนะครับ ครับ
ยี่สิบสอง สิบเอ็ด สิบสอง สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบแปด เก้า
ถ้าสนใจน้ำเชื้อก็สามารถติดต่อได้กับ
ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้าและยี่สิบนะครับที่ได้ไปต่อนะครับ
ศูนย์กระจายน้ำเชื้อด้วยทุกทั่วประเทศครับตอนนี้ครับมีมีทั่วประเทศแล้วครับ
ครับก็
อ่า
มาแล้วครับ
ครับ
เบอร์โทร
ก็ถ้าเรียงตามหมายเลขน้อยไปหาหมายเลขมากนะครับเพื่อให้
ครับเบอร์โทรนะครับก็ฝากไว้นะครับอ่าศูนย์แปดหนึ่งครับ แปดแปดหกครับสองศูนย์สามสามนะครับ
ง่ายในการจดจำก็จะมาจากที่
ครับ
ครับ
หมายเลขเก้า สิบเอ็ด สิบสอง
ดูอัตลักษณ์ครับโอ้
ครับ
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสาม
สวยครับลำตัวใหญ่ หนาครับ
ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด และยี่สิบเก้านะครับ
หนาครับพี่น้อง หนาใหญ่เบิ่งเขาครับพี่น้องโอ้
หันหน้าออกทางนอกนะครับ
ใหญ่ครับ แข้งขา
หันหน้าออกข้างนอกนะครับ
ครับ
ครับพี่น้อง
สองฝั่งเลยนะครับ
เขาสวยหางสวย
หันหน้าออกข้างนอกฝั่งละห้าตัวนะครับ
นี่เจ้าเพชรลำโขง
ฝั่งละห้าตัวนะครับ
เพชรลำโขง อ่า อัตลักษณ์ สวยครับแข้งขาครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ที่เหลือ
ครับแนะนำตัวนะครับมาจากบ้านใดครับ
ยืนยืนเป็นเป็นแนวเดียวกันด้วยนะครับ
มาแต่ไอ้ บ้านไอ้
ยืนเป็นแนวเดียวกันนะครับ
หนองบัวใต้ครับ
ชื่อว่า
เจริญทองครับ ตัวนี้ชื่อเจริญทองลูก
ชื่อเจริญทองเนาะ
ครับ ลูกเก้าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญ
ครับ แม่สำเภาทองเลาอุทัยครับ
ไม่ ครับเราไทยครับเชียงขาความสูงเพิ่นตัวใดครับ
ความสูงร้อยหกสิบห้าครับ
ขยับขึ้นมาข้างหน้าอีกครับ
ความสูงร้อยหกสิบห้าเนาะ
ครับ
สามตัวนี้ครับ
แข้งขาครับลำตัว
เดี๋ยวขึ้นมาข้างหน้าอีกครับ
ครับอายุได้จักปีแล้วครับ
อายุสามปีกว่าครับ
ครับเข้าสนามจักรอบแล้วครับ
เข้าสนาม ครั้งแรกครับนี่ครับ
ครั้งแรกเนาะ
ครับ
แต่เขายังบ่ทันได้เข้าไปแม่นบ่ครับ
ครับผม
โอ้ลำตัวใหญ่หนาครับ ผสมแล้วบ่ครับนี่
ไอ้เดี๋ยวนี้
ผสมมาจากโตแล้ว
มีขายน้ำเชื้อครับ
นี่ขายน้ำเชื่อแล้วเนาะ
ครับ ชุดละพันครับ
ชุดละพันครับ
ครับผม
ได้กี่หลอดครับ
ได้สิบสองหลอดครับ
ได้สิบสองหลอดเนาะ เพิ่งข้างขาครับพี่น้องโอ้ใหญ่หนาครับโครงท้ายครับ โครงท้าย ครับท้ายใหญ่ครับ
ดูกรรมการด้วยนะครับ คนจูงควาย
เจ้า เจริญทองเนาะ
ครับ
เจ้าเจริญทองเหมือนบ่ครับ
ครับผม
ครับเบื้องด้านหน้าครับ อ๋อครับฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ไอ้
รุ่นนี้ไม่เท่าไหร่นะครับแต่
เบอร์โทร
เมื่อผู้ใด
รุ่นต่อไปนี่
บ่ครับ
สนใจ
ยักษ์ใหญ่แน่นอนนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่งครับ ศูนย์ห้าสามเจ็ดหนึ่งหกแปดครับ
นี่น้ำ น้ำหนักก็ตันแล้วนะครับฟันน้ำนมนะครับ
ครับ
รุ่นน้อยๆฟันน้ำนมนะครับ
เอาครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจพ่อพันธุ์ใหญ่ๆครับเบิ่งเขาครับพี่น้องโอ้เขาใหญ่
แต่น้ำหนักเป็นตันนะครับรุ่นนี้
เขาใหญ่ด้านหน้าครับ ด้านหน้าครับด้านหน้าหัวโหนกหัวโนนปากใหญ่ ครับเขาใหญ่โอ้เขาครับพี่น้อง เขาใหญ่หนา
ใช่ครับ
แข้งขาครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
สวัสดีครับแนะนำตัวนะครับ
ครับ ผม
เอากล้วยมาใส่ครับ
มาจากบรบือครับ
มาบ่อระเบือเนาะซื้อว่างใดเฮา
ครับ ชื่อว่าปอนครับ
ครับเอากล้วยสายพันธุ์ใดมากครับเนี่ย
เป็นลูกเบิ้มกับแม่ปานเงินครับ
ครับเพิ่นซื้อว่างใดครับตัวนี้
ชื่อฟ้าประทานครับ
ฟ้าประทานครับ
ครับ
ได้เข้าประกวดบ่ครับ
บ่ครับ เอามาโชว์ครับ
เอามาโชว์เนาะ
ครับ
ครับความสูงเท่าไรครับ
ผมสูงร้อยเจ็ดสิบครับ
ร้อยเจ็ดสิบ อายุได้ยักปีแล้วครับ
อายุสามปีห้าเดือนครับ
สามปีห้าเดือนโอ้ลำตัวเขาครับโอ้ใหญ่ครับครับพี่น้องครับเบิ่งฟ้าประทานครับ อ่าครับพี่น้องครับ อ่ามีน้ำเชื่อบ่ครับ
มีครับ หลอดละสามพันครับชุดละสามหมื่น
หลอดละสามพันบ่ครับ
ครับ ชุด ชุดละสามหมื่นครับ
อ๋อชุดละสามพัน
ชุดละสามหมื่น
ได้จักหลอดครับ
ชุดละสามหมื่นครับ
อ๋อชุดละสามหมื่นอ๋อฟ้าประทานชุดละสามหมื่น
ครับ หลอด ครับ
หลอดละสามพันบ่ครับ
ครับ
โอ้ครับสนใจฟ้าประทานครับพี่น้องโอ้ลำตัวใหญ่นะครับ จูงออกมาพี่พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ โอ้ใหญ่หนาครับพี่น้องฟ้าประทานครับแข้งขาครับพี่น้องเบิ่ง โอ้ครับพี่น้องลำตัวยาว ใหญ่ครับ เพิ่นผสมโตบ่ครับ
มีครับ
นี่ผสมโตเนาะผสมโตครั้งเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นครับ รับประกัน
สามหมื่น
รับประกันสามเทื่อครับ
ครับอ่าอยู่ปะอยู่ไสครับฟ้าประทาน
อยู่ บ้านดอนบม ตำบลหนองจิก อำเภอบรบือครับ จังหวัดมหาสารคาม
ครับอ๋อครับพี่น้องเอาหมุนเมืองไทยจังหวัดนะครับ อ่าโอ้ถ่ายไงครับพี่น้อง ถ่ายไงครับเบิ่ง ครับพี่น้องแข้งขาครับ ฟ้าประทานครับพี่น้องเอาผู้ใดสนใจหลอดครับ อ่า พี่น้องหลอดครับ หลอดละสามพันครับ ครับฟ้าประทานครับโอ้ใหญ่ๆครับพี่น้อง ครับฟ้าประทานมื้อนี้เพิ่นเอามาโชว์ ครับให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งครับ เอาฝากเบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์แปดเก้า เก้าหกห้า สองแปดหกเจ็ด
ครับ
ครับ
โอ้ใหญ่ๆเลยครับสนใจก็ติดต่อเข้าไปครับพี่น้องครับสนใจฟ้าประทานครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้อาทิตย์นำเด้อครับมื้อนี้มางานประกวดครับพี่น้องครับสุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ